สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องถลอกเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาตีรถนะครับ ลองตีสัก อแบบบวก10อ100นะ แต่ไม่ตีถึง10นะ เอาแค่บวก แบบว่าคำนวณว่าให้มัน10อ100นะ ยังไม่ตีถึง100ในวันนี้หรอกนะ เดี๋ยวก็รอเงินรออะไรก่อน แต่ว่าจะตีรถให้ดูนะท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนเดิม ตีรถงบน้อยเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ก็จะใช้ใบ ถูกๆหน่อยเพราะว่าใบแพงก็ไม่ค่อยมีกระตังนะท่านผู้ชมนะ บางชิ้นก็บวกมาแล้วนะท่านผู้ชมเป็นบวก6มาแล้วนะ บวก6อ19 20อะไรนี้ ก็ขออนุญาตนะผู้ชม ค่อยๆรวบรวมนะ นี่ ใบ normal normal ก็กำลังถูก ตอนนี้อู้เลสแพงจัง เลสเป็นหมื่นนะบางชิ้นเป็นหมื่นนะ แต่ว่าหนัง unique น่าจะไม่แพงมั้ง ถ้าแพงผมก็ไปหาของมาย่อยอ่ะ มันไม่คุ้มนะหนัง unique ไม่ค่อยแพงได้อยู่ได้อยู่หนัง unique ก็สายตีรถงบน้อยตอนนี้ ยิ้มหวานครับ เพราะว่า ใบบวกค่อนข้างจะมีราคา ถูกลงมาหน่อยนะ หาก่อนสักครู่ น่าจะใช้หลายอย่างนะ ชิ้นไหนที่มันเป็นบวก0ผมจะบวกให้มันขึ้น บวก3โดยใช้เป็น ไฮ ฮับนะท่านผู้ชมนะ เป็นไฮม่วงนะ มันก็ได้ออมาหน่อยก็ไม่ค่อยแพงครับตอนนี้ อันนี้ก็แลกมาสักนิดหน่อยนี่จำเป็นและสำคัญมากนะในการขึ้นบวก4ต้องเป็นไฮ แดงเท่านั้นนะถ้างบน้อยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ น่าจะได้บวกขึ้น หมวกนี่ก็เอาเสื้อก่อนแล้วกันผู้ชมไป หมวกนี่ก็ ตอนนี้เท่าไหร่วะน่าจะ150 บาทมั้งท่านผู้ชม ก็ของมันแม่ขึ้นราคานะครับผมรีบตีก่อนที่มันจะขึ้นราคาไปกว่านี้ เพื่อเผยชิ้นละ200-300อ่ะ ไป โอ้โห ถ้ามันลดแบบนี้นะถ้าใช้ unique ATK ตีเนี่ยก็ดีนะแต่ เรางบน้อยท่านผู้ชมเราก็เอาแค่นี้ ไป ถ้าเมื่อกี้แตกนะแล้วใช้เป็นพวกใบ unique นะคือแบบคือดวงดีมากนะใช้ ไฮแดงตีแล้วมันแตกแบบเมื่อกี้ ท่านผู้ชมผมว่าผมต้อง เอาแคทไฮเนี่ยไปตีบวกแล้วก็ เอาไปย่อยซะหน่อยแล้วเพราะว่าหนังกับสายฟ้าบางอย่างมันก็ใช้เยอะนะมันก็แพงด้วย ก็ตีบวก2บวก3ก็พอนะ แคทไฮกากๆนะ ไปเลย ไปย่อยเอาพวกหนังพวกอะไรก่อนท่านผู้ชม มาผู้ชมเราพักไว้ก่อนดีกว่า เรามาตีของเราต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปย่อยนะ เอาเป็นเสื้อแล้วกันนะท่านผู้ชม แล้วก็ก๊อกเข้ามาเลขโชคไป ไม่คิดมากครับ แต่ถ้า ต้องคิดมากแหละท่านผู้ชม ใบจะหมดแล้วโถเอ้ยไปเลย ไปเลย เอาอันนี้ตีแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ใบหมดนะ ติดไหม ติดนะ ที่ใบแบบนี้มันติดไป แต่อหายไปหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช้เป็นไฮม่วง โอ้โห ผู้ชม อีกแล้ว มันลดอีกแล้ว ไอตัวนี้มันลดบ่อยอย่างวะ ถ้ามันลดแบบนี้เนี่ย ถ้าเรามีใบนะ คือคุ้มอ่ะ คือกำไรอ่ะ ไฮม่วงก็ได้ ยูนิคก็ได้ แต่ว่าผมไม่มีไงท่านผู้ชม ไป ติดเฉย ไม่มีเงินนะนี่ก็เงินก็เหลือนิดเดียวนะ ตามมีตามเกิดนะ ก็ตีแบบตามมีตามเกิด โอ้โห ไม่ติดอีก ไป แต่ว่าไฮแดงไม่แพงครับ ไม่ค่อยซีเรียส สองรอบแล้วยังไม่ติดนะท่านผู้ชม ไปเลย ติดสักที อ่ะ ตีรถสักหน่อยผู้ชม ไป ว่าไงทำไมเงียบ ได้อยู่ผู้ชมยังได้ ไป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 อีก ก็จะวนอยู่นิดๆหน่อยๆนะ 3 4 3 4เนี่ย ก็เอาสัก3รอบแล้วกันนะ สำหรับหน้านี้นะท่านผู้ชม ไป นี่เป็นรอบที่2นะ ติดไหมเนี่ย ได้อยู่ผู้ชม ไปชิวๆไป ไหแดงก็หมดอีกแล้ว ก็ถ้ามันเงินหมดผมก็อาจจะเติมไป ไปซื้อเอ็มนะ ซื้อเอ็มแล้วมาลดต่อ เราทำไปเพื่อความบันเทิงครับท่านผู้ชมอย่าไปคิดมาก ไปย่อยก่อนย่อยก่อน หาพวกหนังพวกสายฟ้าก่อน มันจะได้ถูกลงสักหน่อยนะ ไปต่อผู้ชม หน้าแล้วกันนะ ไปเลยขึ้นบวก4ก่อน ยังไงเอ่ย โอ้โห ยังไม่ติดอีก มาผู้ชมต่อ ยาวนะ ผมบอกเลย อันนี้แค่ชิ้นเดียวนะเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลยก็คำเลยโชคไป ว่าไงเอ่ย ว่าไง นี่ไง สำเร็จแล้ว ไปลดเลย ไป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 ว่าไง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  นี่น่าจะพอแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะใช้แดงเจอร์ข้ามไปเป็นบวก6นะ แล้วค่อยตีลงมานะ มาผู้ชม ได้ใบบวกมาแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะ ตอนนี้มันก็ยังบวกน้อยๆอยู่ ลดได้ไม่กี่ทีนะ นี่นะ บางทีรอบสองรอบก็หายนะท่านผู้ชม ก็มันแล้วแต่ดวงด้วยนะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ ก็ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงครับ ใครจะเล่นธรรมดาก็ได้ครับ เราไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก ติดนะ บวก6ก็ดีเหมือนกันผู้ชม ไม่เปลืองใบ ผมว่านะ ผมน่าจะ ลดดีกว่าผู้ชม มี3ชิ้นแล้วนะ บวก6 3ชิ้น ไปเลย ก็มาเลยโชค ไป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  มันก็มีโอกาสแตกนี่ไง ได้อยู่ผู้ชม ไป แตกไม่หว่าได้อยู่ผู้ชม ก็อันนี้เพิ่งลดไป2ทีเองผู้ชมลดจากบวก6นะ นี่ไงหน้าไปลดเลยอย่าไปคิดมากผู้ชมอย่าไปซีเรียสนี่ไง ไปเลย โอ้โห หน้าเนี่ยผมน่าจะลด5รอบแล้วนะผู้ชมไอ้หน้านี่น่าจะลดไป5ทีแล้วท่านผู้ชม ก็นี่ต่อเลยผู้ชมไป หมวก นี่ก็แพงเหมือนกันไป เลยสำเร็จผู้ชมก็เป็นบวก4ทั้ง3ชิ้นแล้วนะก็จะขึ้นไปเป็นบวก6อีกแล้วก็จะตีลดนะท่านผู้ชม นี่นะประมาณนี้เลยครับ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ไปแอบตีมานะผมจะเอา Danger นะตีหน้าขึ้นไปเป็นบวก6นะแต่ว่ามันไม่ติดผู้ชมมันลดนะ มันลดเหลือบวก2ผมก็เลยเอาไฮฮับตีขึ้นบวก3นะ แล้วผมจะเอาไฮแดงตีขึ้นบวก4นะมันก็ได้ all status เพิ่มขึ้นมา1นะเมื่อกี้เป็น27นะท่านผู้ชมทีนี้ถ้าบวก4เนี่ยมันจะเป็น28เลยนะท่านผู้ชม ก็ ถือว่าได้กำไรมาหน่อยนึง แต่ถ้ามีงบหน่อยก็เอาเป็น Unique ATK เลยผู้ชม ก็จะได้ไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับตัดมันก็จะได้ เยอะขึ้นมาแต่นี่ไม่ค่อยมีตังค์ไงผู้ชมไม่ค่อยมีงบเอาแบบนี้แหละเรียวๆเรียวๆก็แลกใบบวกก่อนผู้ชม จะได้ประหยัดประหยัดตังค์ไม่ค่อยมี ตีตามที่ทำเกิดนะสนุกสนุก มาผู้ชมได้แล้วได้ใบบวกแล้วเอาเป็นเสื้อก่อนแล้วกันนะข้ามไปเป็นบวก6ไปเลยติดไหม ติดไหมติดไหมโอ้โห ไม่ติดแล้วไม่ลดนี่โคตรเปลืองอ่ะผู้ชม ถ้าไม่ติดก็ลดก็ยังดีวะ นี่ไม่ขยับเลยไปหน้าแล้วกันไปก็มาเลยโชคไปเลยติดแล้วผู้ชมเห็นชื่อขึ้นแล้วนะนี่ไง เรียบร้อยไปเลยเสื้อ ก็ขึ้นแล้วนะเสื้อเห็นชื่อขึ้น เอาอะไรต่อโอ้ยใบหมดผู้ชมใบหมด ตีรถเลยไปไปตีรถเลยนะ เห็นไหมผู้ชมเสื้อผมลดทีเดียวนะแต่ช่างมันไปกางเกงต่อไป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 ว่าไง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  มันคงไม่แตกรัวๆหรอกนะไปเลยว่าไงว่าไงว่าไง ยังได้ว่ะผู้ชมไปหน้าต่อไปเลยมันคงไม่แตกรัวๆหรอกมั้งผู้ชมใช่ไหมไปเลยเนี่ยมันจะลดรัวๆเนี่ยเห็นไหม มันคงไม่ซวยแตกรัวๆหรอกว่ะหรือไงวะ ไปหมวกต่อไปเลย โถไอแว่นไอ นี่นะท่านผู้ชมมันก็มีติดมีแตกนะนี่ก็ได้ประมาณนี้แล้ว นี่ก็เหลืออยู่2ชิ้นนะท่านผู้ชมตอนนี้มีหน้ากับกางเกงนะ ก็หาไปบวกต่อผู้ชมเราต้องไปต่อนะเราผิดหวังได้แต่เราต้องสู้ต่อนะท่านผู้ชม ก็ ประมาณนี้นะ status ตอนนี้ ก็เริ่มมาได้ครึ่งทางอาจจะเกินครึ่งมาหน่อยแล้วผู้ชม มาผู้ชม ต่อต่อต่อนี่นะเอาหน้าก่อนเลยข้ามเลยก็เข้ามาแล้วโชคไปเลยไปเลยเฮ้ยไม่มีชื่อผมโอ้โห ยังวะไปเลยอ้าวชื่อไม่ขึ้นเลยเงียบกริบนี่ไงผู้ชมโอ้โหรถนะเฮ้ยแต่ว่า danger รถแบบนี้มันได้กำไรนะท่านผู้ชม แต่ผมคำนวณ status แป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันบวก1อ32ขึ้นงี้มันก็ บวก10อ100นะท่านผู้ชม เป็นอ100ได้นะอันนี้ status ก็ประมาณนี้นะถ้าตีรถอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นอ100นะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าแตกก็คือหายครับ ก็เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะเอาเป็นไฮฮับขึ้นดีกว่าท่านผู้ชม เนาะดีกว่าเนาะ เอาไฮฮับขึ้นเนาะถ้าไฮฮับมันทำให้ลดนี่ก็คือว่า กำไรแล้วผู้ชมไม่ตีต่อแล้วคือไม่ต้องเสี่ยงอะไรแล้วนะถ้าไฮฮับมันลดนี่ก็คือบวก1อ32ก็พอแล้วผู้ชมบวก10อ100นะถ้าไฮฮับทำให้ลดก็คือโชคดีสุดๆอ่ะท่านผู้ชมซึ่งไฮฮับขึ้นบวก3เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์มันก็เยอะนะแต่ถ้ามันทำให้ลดเนี่ยก็คือโอ้คงจะดวงดีอ่ะท่านผู้ชม กลายเป็นบวก1อ32ก็บวก10อ100ก็คงพอแล้วสำหรับอันนี้นะก็คงไม่ตีต่อแล้วนะครับมาผู้ชม ก็เรามาตีกางเกงต่อดีกว่านะหน้าก็เป็นบวก2อ34แล้วนะ ถ้าบวก1อ32เนี่ยบวก10จะอ100นะครับ ก็พักไว้ก่อนมาทำกางเกงก่อนดีกว่ากางเกงน่าจะอีกยาวไกล ละมั้งท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ ไปกางเกงดีกว่าท่านผู้ชมกางเกงก็ข้ามไปบวก6นะก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ นี่นะท่านผู้ชมก็เข้ามาเลยโชคไปเลยเงียบผู้ชมเงียบเงียบนี่ไงเรียบร้อยใบละ150,000โถ เดี๋ยวหาใบบวกก่อนผู้ชม ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ใช้ไฮฮับนะพยายามจะตีขึ้นบวก3นะแต่มันไม่ติดท่านผู้ชมมันลด ท่านผู้ชมดูดิมันกลายเป็นบวก1อ32อ่ะบวก10มันอ100แล้วหน้านี้ผมก็คงพอนะผมคงไม่ตีต่อนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมมีหน้าอีกอันหนึ่งนะผมลองเอามาลดดีกว่านี่นะท่านผู้ชมก็เข้ามาเรียกโชคไปเลย ก็สำเร็จนะครับท่านผู้ชมแต่จริงๆมันก็ถ้าบวก10ก็อ100อยู่แล้วล่ะแต่ว่า ผมลองลดเฉยๆนะเผื่อได้อ status เพิ่ม มาผู้ชมทำกางเกงต่อเมื่อกี้ผมก็เอากางเกงไปตีจะขึ้นบวก6แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะ <laughs> danger ทำให้ลดไปบวก2นะ ผมก็เอาอารากี้ defense ตีอีกว่าจะให้มันเป็นบวก1มันดันติดนะท่านผู้ชมมันติดมันเป็นบวก3นะ ผมก็จะตีต่อนะท่านผู้ชม ว่าจะตีขึ้นบวก4แล้วก็จะเอา danger นะ ตีอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชม ย้ายแนวก่อนผู้ชม มาผู้ชมมาตีกันต่อ ผมว่าจะตีหน้าก่อนนะ ให้มันขึ้นบวก6นะ แล้วว่าจะเอา Unique ATK ตีขึ้นบวก7นะ จะได้ประหยัดประหยัดหน่อยนะ ว่าไงว่าไง เงียบ นั่นไงผู้ชม ไม่ติด ช่างมันผู้ชม เอากางเกงต่อดีกว่า กางเกง ไปเลย ก็เข้ามาเรียกโชค ไปเลย ไปเลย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 ว่าไง เออ ใบบวกหมดผู้ชม เดี๋ยวไปหาซื้อตัง M ก่อน แล้วไปซื้อใบบวกก่อน มาผู้ชม ก็ไปซื้อตัง M ซื้อใบบวกเรียบร้อย เพราะว่าจะตีต่อนะท่านผู้ชมนะ เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกล ย้ายแนวดีกว่าผู้ชม เป็นแนวไหนดีวะ เอาแนวไหนดีท่านผู้ชม อ่ะ แนว7แล้วกัน แนว7ของเรา แนว7นี่โชคลาภอยู่แล้ว ตีต่อผู้ชมตีต่อ เสื้อแตกเสียดายเสื้อกับทรงผมอ่ะ ไปผู้ชมช่างมันเถอะ ตีต่อเลย นี่กางเกงนะ ข้ามนะ ก็เข้ามาโชคไปเลย ไปเลย ไปเลย ว่าไง เออ ติดผู้ชมมาแล้ว นี่ไง ผู้ชม สำคัญที่ตีรถนี่แหละท่านผู้ชม ลุยเลยไปเลย
Yes!
ยังไปได้ต่อผู้ชม แต่ว่า Unlucky Defense หมดแล้ว เดี๋ยวหาก่อน ได้ใบบวกแล้วนะท่านผู้ชม ก็ได้ Unlucky Defense กับ Danger มานะ ก็จะตีกางเกงแล้วกันท่านผู้ชม กางเกงนี่นะสำคัญที่ตีรถนี่แหละท่านผู้ชม ก็เข้ามาเรียกโชคไปเลย ยังไปต่อได้ผู้ชม ยังได้ยังเหนียวอยู่กางเกงเรานี่นะใช้ Danger เลย ก็เข้ามาเรียกโชคไปเลย เอาทำไมชื่อไม่ขึ้นวะ เอ้าผู้ชม มันลดนะ มันกลายเป็นบวก2อ34นะ ถ้าผมลดอีกครั้งหนึ่งนะ มันก็จะได้บวก1นะอ34นะ ถ้าใช้ Unlucky Defense ลดนะท่านผู้ชม แล้วบวก10เนี่ย มันจะอ100นะท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวหา Unlucky Defense สักครู่ ผู้ชมอีกแค่ทีเดียวนะ ทีเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม ผู้ชม อีกแค่ทีเดียวเท่านั้นนะ ทีเดียวเท่านั้น เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้หน้า ผิดอันนะ เออ ตรงกางเกง จะหายไม่หายนะ หนึ่งทีลุ้นระทึกเสมอท่านผู้ชม หนึ่งทีก็ทำให้เสียวได้นะ ท่านผู้ชมยังจำเสื้อตัวนี้ได้ไหม กับทรงผมอันนี้นะ ที่มันหายไปแบบมันไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชม ถึงเวลาแล้วท่านผู้ชม ผมว่าเราลุยเลยดีกว่านะ ก็เข้ามาเรียกโชคไป เฮ้ยผู้ชมติด โอ้โห สวยงาม
Yes!
ผมก็พอแล้วนะกางเกงนี้ก็จะไม่ตีรถแล้วนะครับท่านผู้ชม จะตีขึ้นไปนะ ตีขึ้นไปก็ไม่รู้จะหมดใบไปเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่คงจะตีแบบของไม่หายนะ แล้วบวก10ก็คงจะรอเป็นอันทัดสักใบท่านผู้ชมแค่ใบเดียว ยอมเปลืองเงินหน่อยนิดหน่อย ดีกว่ามันหายไปเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะท่านผู้ชม ตีแบบนี้ไม่ง่ายนะครับ ก็ บางคนเขาก็หมดไปเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชม ผมก็หมดไปเยอะนะบางทีก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ เราก็เล่นเท่าที่เราไหวครับ ใส่บวก10อปกติก็แรงแล้วท่านผู้ชม ถ้าใส่ครบทุกชิ้นก็โอ้โหแรงนะ แต่ว่าอันนี้จะแรงกว่าครับ ก็ ดูเพื่อความบันเทิงครับ อย่าไปคิดมากครับ ผลประกอบการของวันนี้นะครับ ก็ มีหน้าจูนะครับ ก็หน้าเลนะครับ แล้วกางเกงนะท่านผู้ชม ผมว่าหน้าน่าจะทำต่อได้นะท่านผู้ชมหน้าจูน่าจะทำต่อได้นะ เดี๋ยวลองดูดีกว่านะผู้ชมเนาะท่านผู้ชมผมก็จะตีหน้าขึ้นบวก7นะ ใช้แดงเจอร์ขึ้นบวก6แล้วก็ใช้ยูนิค ATK จะขึ้นบวก7มันไม่ขึ้นนะผู้ชมนะ มันแตกมาเหลือบวก5นะ ทีนี้ผมก็ตัดสินใจเอาแลขึ้นบวก7ดีกว่านะ แลไปหนึ่งก็80 บาทนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาตีขึ้นบวก7แล้วค่อยตีลดลงนะครับ หน้าอยู่ไหนมาก็เข้ามาเลขโชคไปเลย นี่ก็ไม่ซีเรียสครับ ติดแล้วนะท่านผู้ชมเห็นชื่อแล้วนะ เห็นไหมทีนี้จะสำคัญที่ตอนลดนี่ท่านผู้ชมเพราะว่าอมันเริ่มสูงแล้วนะเผลอๆได้อ120นะถ้ามัน ลดได้ถึงบวก5เนี่ย ผู้ชมเรามาตีกันต่อเลยเดี๋ยวผมจะตีชิ้นอื่นนะหลอกไอ้แว่นนะท่านผู้ชม ผมจะลองข้ามไปบวก6นะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าถ้าข้ามบวก6ไม่ค่อยไปนี่มันจะตีรถติดดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมนี่ไง ไม่ได้นะลองหมวกดูผู้ชม ไปเลย ไม่เห็นชื่อขึ้นนะท่านผู้ชมนี่ไงนี่แหละผู้ชมตีรถเลยน่าจะติดนะไม่รู้เหมือนกันนะก็เข้ามาเลยโชว์ไปเลย เฮ้ยติดผู้ชมอีกแค่ทีเดียวไปไปไปไม่รีรอนะครับตีแบบ double เลยไปเลยไปเลยไปเลย
Yes!
โอ้โหผู้ชม ติดนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นบวก5อ67นะ ถ้าขึ้นบวก7ด้วยรีเจนเนี่ยก็ จะกลายเป็นบวก7อ81นะท่านผู้ชม แล้วก็ขึ้นบวก9บวก10รออันทัดนะ รับรองได้120นะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ต้องดูก่อนนะว่าตอนนั้นมันจะแพงไหมนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ถือว่ามาไกลนะครับ สำหรับหน้าอันนี้ก็ตีไปหลายทีนะท่านผู้ชมมันไม่ได้ตีง่ายๆนะ ครับสำหรับช่องถลอกเกมมิ่งวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ